ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พระรวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้ มาตามตัวเลขและแนวทาง จากเซียนอุดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลังจากที่ห่างหายจากช่องไปหลาย หลายงวด เนื่องจากเพิ่น อยู่ พรรษาอยู่ในบ้านครับบ่ไปใส่มาใส่เลยพี่น้องช่วงนี้ บ่เห็นผ่านหน้าผ่านตาเลยครับ งวดนี้ก็เลยมานำหอดบ้านหอดซองครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน โอ้ยเพิ่นปลูกต้นกล้วยพี่น้องเพิ่น ปลูกต้นกล้วยคนอยู่ผู้เดียวครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ไม่มีลูกไม่มีเมีย อยู่ น้ำวัดน้ำบ้าน้ำผีน้ำสางไปเสร็จแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีหมู่เป็นผี คุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านบรรยากาศย่ำแรงนี่พี่น้องเอ้ยบ่ต้องให้เว้าถึง สาธุปู่เอ้ยลูก มาขออนุญาตถ่ายทำบารมี ตัวเลขและแนวทางของพ่ออุดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้ยินข่าวว่าเขามานี่ สองงวดแล้วแต่ว่าเราบ่ไปใส่มาใส่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเรา อยู่แต่น้ำไห้น้ำนา มื้อนี้ก็เลยมานำหอดหมองหอดบอนครับพี่น้อง เอฟ ซี ถามตัวเลขและแนวทางพ่ออุดเป็นเบิง ว่าเพิ่นมักตัวใดงวดนี้ ใกล้มื้อใกล้เว้นเข้ามาแล้วครับช่วงต้องงวดก็บ่ได้มาหากัน แล้วก็บ่เห็นเราไปใส่มาใส่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอยู่แต่น้ำบ้านอยู่แต่น้ำไห้อยู่แต่น้ำนาอยู่แต่น้ำสวน อยู่ผู้เดียวครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านบรรยากาศบ้านเราพี่น้องเอ้ยพุ่น เป็นตะขังขนาดนี้ บรรยากาศครับพี่น้อง ชมบรรยากาศไปสักก่อน เราจะไปฟังตัวเลขและแนวทางจากพ่ออุดเพิ่นเบิง ว่าตัวเลขและแนวทาง งวดนี้ เพิ่นได้ตัวใดเดี๋ยวเราจะไปฟังผมพร้อมกันมักตัวใดเพราะว่าห่างหายกันจากทั้งช่อง บ่ได้เข้า ช่องมานี่บ่ได้ถ่ายทำบ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันมานี่โดนแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ก็เป็นหกงวดเจ็ดงวดพุ่นละเป็นสองเดือนสามเดือนพุ่นละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน บรรยากาศบ้านเพิ่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอยู่แต่น้ำไห้น้ำนาน้ำสวนอยู่ผู้เดียวครับพี่น้อง เว้าหลายสีหลายห่างพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านขอฝากเด้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องแหล่พารวยน้ำแน่ มื้อนี้ตามตัวเลขและแนวทางของพ่ออุดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปเว้าหลายสีหลายห่างครับ
อืม
สวัสดีครับพ่ออุดครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ห่างหายไปโดนพ่ออุด
หายโดนอยู่
บ่ได้ไปใส่มาใส่ติ
ไปอยู่
ไปน้ำมันนี่ล่ะติ
<laughs> นำหมู่นี้ล่ะใกล้ๆ
บ่ออกจากป่าจากดงเลยติ เฮ็ดนาบ่ปีนี้
เฮ็ดอยู่ เขาเจ้าชวนเฮ็ดเลยเฮ็ด <laughs> ลุยเองเลย
ลุยเองเลย แสดงว่าเมื่อกี้มาจากไปเบิ่งน้ำหน้าเลยนี่
แม่น ไปเลาะนา
มีน้ำมีน้ำพอได้เฮ็ดอยู่บ่
มีอยู่บ่หลายปานใด
บ่หลายปานใด
ยังมีปัญหาอยู่ว่ามันเป็นนาดินทรายบ่อยู่น้ำ
มันบ่อยู่น้ำเลยติ
บ่อยู่น้ำ
บ่ได้เฮ็ดหลายปีเด้นะหน้าหน้าหน้าพ่ออู๊ดเนี่ยเนาะ
บ่ได้เฮ็ดหลายปีแล้ว
ปีนี้เราก็สิมาเริ่มใหม่
เริ่มมาหญ้าหลายพร้อม
นั่นนี่ล่ะตัวปัญหามันพี่น้องปูก็หลายหญ้าก็หลาย เฮ็ดไปแล้วผลผลิตจักสิได้ส่ำใดเนาะเนาะ
ลองเฮ็ดลองเบิ่ง
แต่ว่าก็อยู่ผู้เดียวคือว่าแหละเนาะก็ได้มาก็ กินผู้เดียวอยู่ผู้เดียวพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ฝันดีไป
ฝันอยู่แต่บ่แน่ใจปานใดเดะ
อืมอืม บ่แน่ใจปานใด งวดวันที่หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็คือได้ยินข่าวว่า หลังจากที่บ่ได้ช่องก็อยู่แต่นำที่นำทางนำหมู่นำพวกไปจั่งซี้ นำผีนำจั่งซี้ พี่น้องบรรยากาศบ้านเพิ่นเป็นตาย้านอยู่เดะมายามคืนเนาะ ไปยามคืนอยู่ผู้เดียวบัดนี้ฝันบ่หรือจั่งใด
ก็คุยกันอยู่เขาก็บ่แน่ใจปานใดหั้นนะ
เออ
แต่ว่ามีมีมักอยู่ตัวหนึ่ง
ตัวใด
มักเลขแปดสองนะ
เฮ้ยยะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านถือขี้แอดเลยบัดนี้ มากตัวเดียวโคโลเลยพี่น้องเลขเราบ่หลายตัวดอกพี่น้อง เลขพ่ออุดนะ พ่ออุด แปดสอง แปดสอง ตัวเดียวโคโลพี่น้อง
จักสิเข้าบ่เข้า
ก็ลองเบิ่งมันเพราะว่ามันบ่มันมันมันโดนแล้วเนาะ
ลองเบิ่ง
มันโดนแล้วบ่ได้ออกช่อง
มันโดน
มันมันหลายเดือนแล้วเด้เนาะ สามเดือนแล้วเด้พี่น้อง
โดนเติบแล้วบ่ได้ออก
<coughs> โดนเติบแล้วบ่ได้ออกช่อง งวดวันที่หนึ่ง ขีดแปด ขีด หกห้า วันที่หนึ่งสิงหาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเดียวโคโลเลย แปดสอง มีตัวใหม่อีกบ่
มีตัวเดียวนี่ละ
ตัวเดียวนี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเดียวโคโลพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านประอุด แปดสอง
พิจารณาเอา
พิจารณาเอาเนาะ
<laughs> พิจารณา
บัดนี้คุยกันคุย มามาคุยกันเขามาเว้ากันอยู่แต่ว่าแต่ว่าก็บ่อัน บ่ได้สนิทใจปานใดติ
บ่สนิทใจปานใด
แต่ว่าก็น่าลองอยู่เด้พี่น้องมันตัวเดียวเนาะ แปดสองตัวเดียวโคโลครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขและแนวทางของพ่ออู๊ดงวดวันที่หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอาก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่ออู๊ดครับบรรยากาศสวัสดีครับเพิ่นบ่เว้าหลายดอกพี่น้องเพิ่นเว้าสั้นๆจ่อๆแต่ว่าได้ใจความเนาะ เอาครับขอบคุณขอบคุณพ่ออู๊ดครับ นี่ครับบรรยากาศพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นบ่เว้าหลายครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพ่ออู๊ดเพิ่นเป็นคนบ่เว้าหลายมันจะได้ มัน คน เอาง่ายๆว่า เขาพรรษามาบ่ไปไสมาไสเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ปฏิบัติจะทำอยู่อยู่เจน้ำอยู่เจน้ำไห้น้ำหน้า แล้วก็อยู่ผู้เดียวบ่เคยมีลูกมีเมียครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลังหลังจากที่บวชสึกออกมาก็มาอยู่สภาพนั่นนี่เลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน บ้านเรือนของหอเพิ่นกะ ปุ่นละครับพี่น้องว่ามันตูบห่าง หลังเดียวโคโลครับพี่น้อง ตัวเลขและแนวทางกับตัวเดียวโคโลคือกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ของพ่ออู๊ดเพื่อนผี บรรยากาศบ้านเพิ่นเป็นตาย้านดีๆเด้อพี่น้องอยู่ผู้เดียวจังได๋ไปกล้าอยู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเป็นแอดบ่กล้าอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่า หมอกปลูกผักปลูกนั่นปลูกนี่ไว้ของเราผู้เดียวผู้เดียวอยู่ผู้เดียวครับพี่น้องตัวเลขและแนวทางของเพิ่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโตเดียวโคโลคือกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มักแปดสองมาสั่นแล้วว่ะ คุยกันกับผีแหละล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่า เลขมันมีแปดเด้อแล้วว่ะ แล้วก็มาถือก็แปดสองพอดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับไปพิจารณาเอา ท่านช่องก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางพ่ออู๊ดเป็นแนวทางครับพี่น้อง พ่ออู๊ดเพื่อนผี หลังจากที่ห่างหายจากท่านช่องไปโดน มื้อนี้ก็ได้ เอาถึงเวลาที่ต้องคุยกันแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขและแนวทางแปดสอง กลับไปหาไว้ได้พี่น้อง เอฟ ซี ได้กลับไปพิจารณาเอาครับทั้งช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลาง รับตัวเลข เราบอกว่าแล้วสิมื้ออื่น มื้อแลงสิเสี่ยงเบิ่งหกแปด ระหว่างสินะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อแลงสิเสี่ยงเบิ่งหกแปด แปดหกอีกเทื่อนึงอีกตัวนึงใกล้มื้อใกล้เว้นจังสิได้กลับมาหากันใหม่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขและแนวทางของเพิ่นแต่ว่ามื้อนี้ เอาไปตัวเดียวโคโลครับพี่น้องแปดสองไม่มี บ่มีพ่วงครับ ไม่พ่วงพร้อม หลายงวดที่ผ่านมาที่เคย ซาตึงๆกับตัวเดียวโคโลนั่นนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านของเรา บ่ได้ปล่อยเลขหลายตัวครับปล่อยตัวเดียว แถวโค้งแถวนี้ก็เคยถือน้ำเพิ่นกับบ่แม่นน้อยๆงวดครับพี่น้อง เอฟ ซี เวลาเข้าแล้วก็เข้ายาวเลยของเพิ่นน่ะ ถ้าว่าบ่เบ้าบ่จาบ่หยังก็คืออยู่อิงติ่งบ่ไปไสมาไสครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตัวเลขกับตัวเดียวโคโลไปพิจารณาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมักก็ตามบ่มักก็ผ่านการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ เอฟ ซี ครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเดียวโคโลครับ บรรยากาศบ้านเราเป็นตาย้านอยู่เด้อพี่น้อง พู้นชมบรรยากาศบ้านเพิ่นครับบ้านให้หน้าตาสวนเพิ่น อยู่นี่ก็เคยให้เลขได้ดีดีเลยพี่น้องต้นไม้ต้นเดียวแต่ว่าแตกง่าออกมาพี่น้องเป็น หาง่าหกง่าเพิ่นพู้น ต้นเดียวครับพี่น้องแต่ว่าแตกออกมาบ่บ่ฮู้ว่าต้นนี้หยังพี่น้อง แตกออกมาเป็นหลุม กอพังกอไผ่เป็นตาย้านอีหลีเด้อพี่น้องเราอยู่ผู้เดียวจั่งใดเราอยู่ได้ ไม้ไผ่ตรงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตัวเลขและแนวทางของเพิ่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเดียวโคโลครับ ก็ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ครับไปพิจารณาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ก็ขอฝาก กดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แหล่พารวยน้ำแน่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน โชคๆมันๆลำลำเรื่อยๆสู่ขู่สู่คนครับงวดวันที่หนึ่งสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบห้ากับตัวเลขพ่ออู๊ดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเดียวโคโล แปดสองครับพี่น้องไปพิจารณาได้พี่น้องเด้อ ทั้งช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก็สิได้พ้อกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้ ก็สิได้ลาลงไปสากอนสิมาตามตัวเลขและแนวทางพ่ออู๊ดเพิ่นให้ไว้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นจะเสี่ยงมื้อแลงเพิ่นจะเสี่ยงแปดหกเบิ่งว่าสิเป็นจังไดแต่ว่าตัวเลขเราปล่อยมาแล้วครับตัวเดียวโคโลแปดสองครับพี่น้อง เอฟ ซี โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆคือเก่าแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สิลาลงไว้ส่ำนี้ซะก่อน นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีงามครับพี่น้องครับ